รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในชีวิตคนตั้งแต่เกิดมาเรียนหนังสือทำงานแล้วก็มีชีวิตครอบครัวของตนเองจนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย หลายคนมีความรู้สึกเราก็ชินกับชีวิตของเราแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำวิธีพูดอะไรต่างๆของเรามากมาย การได้เป็นแม่เปลี่ยนมุมมองของชีวิต เปลี่ยนมุมมองของการทำงานบางทีก็เปลี่ยนนิสัยของแม่ไปเลยซะด้วยซ้ำไป วันนี้เราเรียนถามคุณอุ้มสิริยากร พุกเวศว่าเมื่อได้เป็นคุณแม่ของน้องเมตตาตอนนี้อายุสองขวบแล้วเนี่ยคุณอุ้มมีความรู้สึกหรือเห็นความหมาย ของคำว่าแม่แตกต่างไปไหมอย่างไรวันนี้เอามาแบ่งปันกับเราในรายการรักลูกให้ถูกทางค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเป็นแม่ค่ะ พอถึงวันแม่ก็ นึกถึงแต่คุณแม่ของตัวเอง แล้วก็ขอบคุณที่ท่านเลี้ยงเรามา แต่ว่าตอนนี้ตัวเองได้เป็นแม่แล้ว มีลูกตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ รู้สึกว่า คำว่าแม่เนี่ย มันยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ คือ มันไม่ใช่ง่ายเลย แต่ละวันมีคนบอกว่า ปีเนี่ยรู้สึกผ่านไปเร็ว แต่แต่ละวันของแม่ที่จะผ่านไปเลี้ยงลูกให้ได้ทุกๆวันเนี่ยมันนานมาก <laughs> ซึ่งก็เห็นด้วยจริงๆค่ะ คือ มันเหนื่อยมาก แต่ว่า ก็ ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่านี่คืองานสร้างคน ซึ่งไม่มีงานไหนยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วอะค่ะ แล้ว ก็เลยอยากจะฝาก ขอบคุณคุณแม่ทุกๆคนในโลกอะค่ะที่ ช่วยกันสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาที่จะ เป็น คนรุ่นต่อไปจากเราที่จะช่วยกันทำให้สังคมนี้มันดีงามอะค่ะ เพราะฉะนั้นถึงจะเหนื่อยยังไงนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ คง สู้ไปด้วยกันยิ้มไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกัน แล้วเราก็เพื่อสังคมที่ดี ต่อไปในอนาคตอะค่ะ
ความเป็นแม่ถึงได้เป็นความยิ่งใหญ่ สำหรับคนทุกคน ที่มีแม่และนึกถึงแม่และได้เป็นแม่ การเป็นแม่ เปลี่ยนนิสัยของผู้หญิง เปลี่ยนจากการมองที่เห็นความสำคัญของตนเองหรือคู่รักไปเป็นการมองเห็นความสำคัญของอีกชีวิตหนึ่ง ไปเห็นความสำคัญของคนที่ให้ชีวิตเรามา และความรู้สึกเหล่านี้ก็จะเพิ่มให้กับความหมายของการเป็นคนที่สมบูรณ์ได้ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง